สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
กุ๊ก แต่ว่าตอนกินสาวสีว่าสิมากินนำอยู่ ตอนนี้สาวสีล้างเห็ดครับพี่น้อง มื้อนี้แกงเห็ดระโงกครับ แกงสามมื้อแล้ว เบิ่งติ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ บานๆ ไข่ก็ไข่ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ผ่าเคิ่ง ว่าผ่าสี่พุ้นแล้วนี่ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เอ้า กินหมายปีครับมื้อนี้
ใส่เป็นดอกเลย
ใส่เป็นดอกไปเลย ต้มน้ำเดือดๆ ไว้ แกงเห็ดระโงกครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงเห็ดระโงกนำบ่าวท้าวครับ แล่นเลาะถ้วยคักแล้วมื้อนี้ พุ้นนะ น้ำเดือดๆ น้องสาวแกงให้ครับ ใส่ผักติ้ว พุ้นนะ หลายเติบเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังออก นี่หมายปีครับ หมายปี <laughs> ใส่กับผักอีตู่กับผักติ้วคือเก่านะครับ ผักอีตู่กับผักติ้ว สิตำบักถั่วนำ โอ้ ผักกับตำบักถั่ว ผักกาด ผักขา แนวสาวสีบ่มัก มื้อเพิ่นมานี่เอาแบบบ่มักโลด เดี๋ยวตำพริกครับ ตำพริกใส่นำ นี่ อุ้ย ฝาหม้อปิดไว้ก่อน
อย่าปิดสนิทเด้อ
สิปูม ดอกใหญ่ๆ นี่แกงคือต้มเหิงเติบแล้วครับ เอ้า ตำบักพริกใส่ บ่ได้ใส่หลาย ย่านอันซดฮ้อนๆ แล้วเผ็ด โอ้ มื้อวานนี่บ่าวท้าวกินแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดเผาะ ยำเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย ปู โอ้ย ฮ้อน ลวกเลยครับ ลวก ลวก ลวกในปากเลย <laughs> หลายคู่หลายคนนะครับ ที่ถามข่าวถามคราวมา ก็ขอบคุณนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะพี่น้องเนาะ ถามข่าวน้องสาว เพราะว่าบ่าวท้าวว่าน้องสาวป่วย <laughs> ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเต็มร้อยปานใดนะครับ แต่ว่าก็อาการดีขึ้นครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง วิธีการแกงก็บ่ยาก ใส่พริก ใส่ปลาแดก ใส่ชูรส แล้วก็ใส่ เขาเอิ้นหอม บ่แม่นหอมเนาะ ใส่ผักอีตู่ ใบแมงลักนี่แหละครับ กับใบติ้วก็พอ
ใส่เครื่องส้ม
ใส่เครื่องส้ม เออ เครื่องส้ม เอา นี่ครับ เครื่องปรุงบ่ได้หลายเด้ครับ แล้วก็ต้ม ต้ม ต้มปะไว้
บ่ได้หลาย
ปะไว้หลายเติบ
ใส่สิหลายๆ
โอ้ ขาวจานพานเลย แนมเบิ่งก็สิเป็นขาวๆ เป็นตาบ่แซ่บ แต่ว่า โอ้ย สุดยอดเด้อพี่น้องนี่ พ่อเฒ่ากับลูกเขยกินแกงเห็ดระโงก พ่อเฒ่าก็เกรงใจลูกเขย ลูกเขยก็เกรงใจพ่อเฒ่า บ่แม่นหยังดอก บ่ได้ผ่าเด้ แล่นเลาะถ้วยอยู่ ว่ามันต้มไข่ปอกแล้วก็มาใส่ถ้วย ใส่หลายบ่เค็มครับ ปลาแดกรุ่นนี้ <laughs> ใส่ส่ำนี้ก่อนว่าซั่น เอ้า เดี๋ยวบัดสุกจักหน่อยยุบลง โอ้ คือสิฮ้อนวาบๆ มาซดนำบ่าวท้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ปิดฝาไว้ก่อน
อู้ ใหญ่กว่าหน่วยไข่พุ้นนี่ พุ้นน่ะ อุ้ย เอา เอา เอา
เดี๋ยวมันสิลดลงเหลือไข่นกกระทา
ส่ำไข่นกกระทา เออ เดี๋ยวถ้าจักประมาณ 20 นาทีถึงบ่
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้น เดี๋ยวในระหว่างนี้สิไปตำบักถั่วถ่าพี่น้อง เอามากินกับ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กำลังฟด โอ้ย บ่ว่ายังต้มพุ้นได้นี่พี่น้อง ฟดลวงๆ เอา ถ้าจักคราวครับ สาวสีล้างเห็ดแล้วแล้ว ทางนี้น้องสาวตำบักถั่วครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือกันหม่องใด บ่าวท้าวกะ <laughs> ยังงงอยู่ <laughs> คือกันอยู่ดอกเนาะ พี่เอื้อยกับ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ
อา
กับอา เออ กับอา ล้างเห็ด ล้างเห็ดหยังว่าหั่น
ล้างเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะ ได้เทิงเห็ดระโงก ได้เทิงเห็ดเผาะ
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเผาะ บางหม่องเขาก็เอิ้นเห็ดถอบ
เห็ดถอบ เออ เห็ดถอบเนาะ
ทางเหนือเขาเอิ้นเห็ดถอบ
เห็ดถอบ มื้อนี้มากินข้าวอยู่ใต้ฮ่มไผ่ครับมื้อนี้ ฝนตกมื้อวานครับ ตกอีกแล้ว ตกดีขนาดน้ำจนเต็มหนองแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็หันไปทางพุ้นติ หม่องมันเต็มหนอง ตอนนี้มันบ่เต็มหนอง
เออ โตมันเต็มบ่ มื้อวานนี้ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ตอนนี้ตำบักถั่วครับตอนนี้
มื้อวานนี้เพิ่งปล่อยปลาลงไป
โอ้ ปล่อยปลาแล้ว
ปล่อยปลาไปสามถุง
ตำบักถั่วกินแกล้มครับพี่น้อง พี่ผัก ตัวนี้อัน ไอ้หน่อไม้ฝรั่งนี่ ลวกมาเรียบร้อย ใส่อันน็อก เขาว่าน็อกน้ำแข็งมันยังกรอบว่าซั่น เอาลองน็อกเบิ่ง มันกรอบเย็นๆ ใส่เย็นๆ แล้วก็มีผักกาดนำพี่น้อง บรรยากาศใต้ฮ่มไผ่นี่มันเย็นครับพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดแต่อยู่นี่ <laughs> มันเย็นดี มันเย็นดีครับ ตำบักถั่วก็สิยากแหน่จักหน่อยครับ โดนๆ ครับจั่งกินตำบักถั่ว ส่วนมากสิตำบักหุ่ง แต่ว่าตำบักแตงนี่บ่แม่นโดนครับ
บ่ทันได้กินเลย
บ่ทันได้กินเลย เอ้า มื้อนี้กินกับสาวสีนะครับ น้องสาวว่าขอบายว่าซั่น น้องสาวว่า เพราะว่า
มีแต่พริก
มีแต่พริก ช่วงนี้กินพริกบ่ได้
ข้อยก็ขอบายได้บ่
<laughs> พริกบ่ เออ
บายได้บ่
พริกว่ามันเก็บเบิดสวนแล้ว
ใส่พริก แม่น เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงทางพี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งน้ำหม่องนี้ มื้อวานนี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว มื้อนี้แฮงเพิ่มขึ้นมาหลายพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะหม่องเก่า เบิ่งดิ เต็มเลย เต็มหนองเลยครับพุ้น เต็มสระเลย ข้าวกำลังเขียวทางพุ้น โอ้ บรรยากาศดีคักพี่น้อง ตกคู่มื้อ มื้อนี้ก็อาจจะตกอีกช่วงค่ำ ช่วงค่ำอาจจะตกมาอีกครับ เอ้า นี่ล่ะบรรยากาศอยู่บ้านอยู่นา นาอยู่บ้านนะครับ ก็ส่ำว่าอยู่บ้าน คันว่าอยู่นาก็มีไฟฟ้า มีประปาฮอดเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย พี้ มาเบิ่งทางพี้
มันสิลอยอยู่
สาวๆ เพิ่นซ่อยกันปรุงครับพี่น้อง
เอ้า
ระวัง ระวังจ้วยใส่กันเด้
<laughs> ผู้หนึ่ง กะระวังละ จั่งว่ามันออกทางนอก
ผู้หนึ่งตักอันชูรสใส่ ผู้หนึ่งปาดอันนี้เนาะ <laughs> ผู้หนึ่งใส่แนวนัว ผู้หนึ่งใส่แนวเปรี้ยว เอาเบิ่ง ซ่อยกันพี่น้อง ซ่อยกัน โอ้ย มีดก็คือเข้าดีแท้ เป็นตาด้านแท้ <laughs> เว้าผิดหูบ่ได้เด้นี่ ผู้เพิ่นถือมีดเด้ เอ้า คือสิสุกแล้วล่ะพี่น้อง มา เอาผักอีตู่ ผักอีตู่กับผักติ้ว ใส่หมดโลด เนี่ย ใส่หมดโลดพี่น้อง ใส่ก่อน ใส่ก่อนปรุงจักคาว
ผักก็ได้ถ้วยหนึ่งละ
แม่น ผักติ้วบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ก่อนหน้านั้นเนาะ บ่ได้ให้มันออกเปรี้ยวๆ โอ้ย นี่ก็เปรี้ยวอยู่ดอกล่ะ
บ่ มันจะเปรี้ยวแฮง
แม่น มันสิเปรี้ยวแฮง ใส่ผักอีตู่กับผักนี้ลงไป
หอม
ถ่าจักคาวครับ ปิดฝาไว้
ฝา
จักคาว เอา เตรียมแต่ง ไป แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ มื้อนี้มากับสาวสีครับ ก่อนหน้านี้น้องสาวนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวให้ เพิ่นมาแกงเห็ดแล้วก็มาตำบักถั่วให้นะครับ พอดีสาวสีเพิ่นไปล้างเห็ดอยู่ <laughs> คาล้างเห็ด ได้เทิง
ออนซอนเห็ด
เห็ดอันเห็ดระโงกกับเห็ดเผาะ มื้อนี้แกงเห็ดระโงกครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ แกงแล้วมีแต่ดอกใหญ่ ไข่ใหญ่ๆ
กำลัง
กำลังจูม บ่แม่นเห็ดฟางเด้ครับ <laughs> นี่ ที่เห็นนี่เห็ดระโงกครับพี่น้อง เห็ดระโงก
เห็ดระโงกขาว
เห็ดระโงกขาวหอมห่วยๆ เลย เอ้า มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ใส่กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ เด้อมื้อนี้ ตำบักถั่วพร้อม ผักแกล้มก็มีครับมื้อนี้
ว่าสิซดฮ้อน
ๆ เย็นก่อน
เย็นก่อน
<laughs> เอาวางไว้ทางลุ่มครับพี่น้อง มื้อนี้มาสองคนมันโต๊ะน้อย <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดอันใหม่นะครับ มา ซดฮ้อนๆ นำบ่าวท้าวครับ ไม้ปี โอ้ ใส่ไข่ตัวนี้ก็เป็นตาฮ้อนนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาโลด
จ้ำก่อน คำเขาจ้ำ เข้าเนื้อเขา
มันสิคักกว่าเห็ดเผาะเด้พี่น้องนี่ แกงสามมื้อ
แล้ว มันเย็นแล้ว
เดี๋ยวปาให้มันเย็นก่อน <laughs> แกงสามมื้อแล้วพี่น้อง แกงคนละเห็ด
ยำกุดๆๆ เลย ให้มันแล่นอยู่ในพุงแก้มนะ
คักหลาย เดี๋ยวเด้อ ตำถั่ว
กินแกงเห็ดพี่ดอก มีแฮงเด้
ผักกะหญ้าคือเก่า เนี่ย
กินโลดเจ้าผักกะหญ้า ผักหนาม ข้อยย่านมันปักคอ <laughs> เป็นตูมบักใหญ่เลย
พี่น้อง เต็มบ่วงเลยอันหนึ่ง
ขนาดผ่าเด้
แซ่บคัก โอ้ ซดฮ้อนๆ ฮ้อนอีหลี
ตัวดอกอัน ดอกตูมใหญ่ๆ เอาให้ยายลาวจี่ป่น ซดน้ำมีแฮง
ซดแต่น้ำติ
ข้อยซดน้ำก็ได้ อย่าไห้นำก้นเด้อล่ะ ข้อยสิว่าคือบ่จ่งให้ข้อยซดนำแน่
โอ้ หลายปีแล้วบ่ได้กิน
ปีกายก็บ่ได้กินบ่ แม่นบ่ เบิ่งสิกินดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ
จัดดอก หลายปีพี่น้อง
เออ เต็มบ่วงเลย
เต็มบ่วงเลย
ใส่น้ำมันนำ
ยำกุดกุดกุดเลย ใส่กับตำ ใส่กับแจ่วมันครับ
มื้อหน้านึ่งเนาะ นึ่งจ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วอันนั้นน่ะ
พริกดิบบ่
พริกดิบ
จ้ำแจ่วพริกดิบก็เข้าท่าเลยพี่น้อง
วางใส่ถาดนะ วางใส่ถาดมันก็สิแล่นทั่วถาด มันเอา
นี่หั่นตัว พ่อเฒ่ากับลูกเขยอีกแล้ว
บ่ เว้าสู่ฟังติ บ่เคยได้ฟัง
แกงเห็ดระโงกแหละ เกรงใจเด้ หน่วยน่ะบ่ได้ผ่า
บ่
จริงๆ บ่แม่นเกรงใจดอก เคยตักแล้ว แต่มันบ่เข้าบ่วง <laughs> แล่นเลาะ
มันแล่นไปหาพ่อเฒ่าอะ
พ่อเฒ่าก็ตักแล้ว แต่ว่ามันตักบ่ได้ ไข่เห็ดระโงกเด้ หมาก็อยากนำ
หมาอีหม่อนก็อยากนำ
แกงเห็ดระโงกเด้อ บ่ได้ บ่ได้ ซดบ่ได้ดอก ไป ไป ไปถ่าอยู่เฮือนเด้อ
ใครเนาะเจ้า เว้าภาษาหมาก็เป็น
เว้ากับหมาฮู้เรื่องพี่น้อง
บ่ธรรมดาแล้วเด้อเจ้า เหื่อสาดออกเลยบัดนี้ ไปซดแกงเห็ดฮ้อนๆ ว่าฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใด๋ คันสิฮ้อนหลายเพิ่นย่านลวกปากเพิ่นคือมื้อวาน มื้อวานบ่ กินแกงเห็ดเผาะเพิ่นว่า ซดฮ้อน
ๆ ลวกเลย
หั่นล่ะเขาจั่งว่าฮ้อนๆ ของแท้
ฮ้อนโพด
นี่มันกำลังตูมซ้ำ กำลังตูม กำลังอันหยังเกาะ แก้ผ้าอ้อม ถอดผ้าอ้อม
แก้ผ้าอ้อม มันมีผ้าอ้อมไหม
เออ มีผ้าอ้อม
นุ่งผ้า โอ้ย ดอกนี่
เฮ็ดหยังนุ่งผ้าคือคนนี่เนาะ
พุ้นน่ะ ล้นเลยพี่น้อง เอาคำเดียวเลย
แกงเห็ดแกงหน่อไม้มันต้องจ้ำนำ
โอ้ ฮ้อน
น้ำมันเข้าเนื้อเข้าหนัง น้ำมันเข้าคำข้าวมันจั่งแซ่บ
ผักบ่ค่อยปานใด๋มื้อนี้
มื้อนี้คำข้าวข่อยใหญ่เด้บัด หากใหญ่ คำข้าวข่อยใหญ่แล้วยังใหญ่บ่ท่อจ้ะ ผักติ้วกับผักอีตู่ ผักติ้วให้รสส้ม ผักอีตู่ให้กลิ่นหอม
กินหลายมันเผ็ด
ข้อยก็กินแต่ผักติ้วเนาะ
มาผักอีตู่ไหม
แกงเห็ดนี่ใส่ผักติ้วแซ่บ มันส้ม
ใบอันนี้ ใบส้มลม ใบโมง
ใบส้มลม
ส้มลมก็ได้ ใบโมงก็ได้
ได้กินตำบักถั่ว คำที่สอง ได้กินแกงเห็ดแซ่บเลย
กินกับมันแซ่บ เปรี้ยว ดอกใหญ่ๆ เริ่มเย็นเลยเด้อบัดนี้ แต่ว่าดอกว่าหั่นนี่ฮ้อนอยู่ มันดอกใหญ่
เริ่มเย็นยังเป่าอยู่เจ้าก็ได้
เป่า มันฮ้อนใน บรรยากาศดีครับ แซ่บ
นกอีหยังมันผิวปาก
นกอีหยัง นก เขาเอิ้นหยัง นกตะวีติด
ตะวิดติวีติวบ่ แหย่จักหน่อย แหย่จักหน่อย
แหย่จักหน่อย
ยามล้างบ่ล้าง
จักหน่อย บ่ล้าง อัน กินอันน่ะ
มันได้ให้ซดได้เด้
อ อูฮวก อูฮวก อูฮวก
อยากอยู่เด้
ครับ
ฮวก ฮวกต้องฮวกในไฮ่นา ถ้าฮวกเลี้ยงมัน
แม่น มันคาว ฮวกเลี้ยงมันคาว คาวเดียวเบิดบ่
ฮวกธรรมชาติเนาะ
ดอกนี่คือดอกใหญ่แท้ โอ้ เอาเบิ่ง <laughs> ล้นบ่วง พี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง บ่าวท้าว เอาคำเดียวโลด
เลียนแบบเจ้าก่อนนะ
เอาเบิ่ง
โอ้ ตักใส่บ่วงยังแล่นออกอยู่ เดี๋ยวโกงคอแล้ว
<laughs> โกงคอใส่ เอาบ่วงซดเอาพี่น้อง
ฝนตกดีเนาะเมื่อคืน
โอ้ ตกนี่เอานี่สิตกอีกบ่จังมื้อแลง ฝนตกแฮง
เห็ดปวกก็ออก
เห็ดปวกออก
อยู่ร้านดอกจานโลละเท่าใดล่ะ
500
<laughs> เห็ดปวกโลละ 500 เห็ดเผาะนี่เริ่มราคาลดลงแล้ว
200
200
รถเขาเจ้าไปหาเนาะ จอดนำข้างทาง เบ้า
นำดอนนำอันนั้น
มันไปเอาบุญพี่น้องเอ้ย หาเห็ดก็ได้
ไปมอเตอร์ไซค์ก็ไปจอดเป็นแถว
อุ้ย เขาเจ้าว่ามาแต่ตี 4 อยู่นะ ป๊าด
คิดว่าสิไปเข้าดอนแล้วมันสิเห็นอันเห็ดมื่นตาทุโลเทเล ย้านคนนะ
คนดิ
คนมื่นตาทุโลเทเล
ผีอยู่ในป่านี่ โอ้ย อยู่บ่ได้แล้วโลดแล้วช่วงนี้
แซ่บคัก
โอ้ ฮ้อนบ่ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
อยู่แล้วล่ะเนี่ย
หึ อยู่แล้ววะ
ซดใส่ ซดใส่เนาะ ทั้งกินทั้งเว้า
แกงกิโลหนึ่ง แกงกิโลหนึ่งคักหลาย
อยู่แล้วคำเขาเริ่มน้อยลงได้ทาง
หึ มา เบิ่งหั่น โอ้ย โอ้ย มันแล่น มันแล่น
มันแล่น
เป่าก่อน
สดเด้อ
มันแบบหอม ผู้ใดที่เคยกินนะครับ
หอมเห็ด หอม
สินึกถึง คือบอกว่าหอมเห็ดระโงก สินึกถึงเลยนะครับ สิคิดออกเลยว่ามันเป็นกลิ่นจั่งใด กลิ่นไม้ปีนี่ โอ้
แซ่บ
คัก แซ่บ
อิ่มแล้ว
อิ่ม สาวสียอม
ซดน้ำใส่ว่าซั่น
บ่าวท้าวบ่ทันอิ่ม
คันอิ่มก็กิน โอ้ ยังมีก็หลาย โอ้ สัญญาณการอิ่ม <laughs> มันสิดันขึ้นมา
เนาะ
มันสอนเนาะ อยากเก็บเด้
ว่าคันไปเก็บม่วนคักแล้วพี่น้อง
หนามก็บ่มีหนามแล้ว
บู๊เลยเนาะ
บู๊ไปโลด
เห็นเห็ดมันเห็นทองคำ
สมัยไปเก็บเห็ดปวกหั้นนะ เขากำลังเก็บอยู่ ด้ามเสียมเจ้าของยาวๆ หั่น สวบ
สวบลัดโลดบ่
สวบลัดโลด
ไปหาหน่อไม้คือกันเด้ เห็นหน่อไม้งามๆ นี่ โอ้ย แต่ฝั่งสั้นๆ นี่มันสั้นปานใดโลด โดดไปโลด
ปิงก็บ่ย้านนะ แม่น น้ำในหนอง
ผักเอามาอยู่ บ่ค่อยกินเนาะ งมนำแกงเห็ดพี่น้อง ว่ามากินกับตำถั่ว โอ้ย มี เอาหมดก่อน
เอาบ่วงตัวนี้ตีรัดไว้
มันนั่นน่ะ ผ่าเอาละ โอ้ย คัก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 
โอ้ย ซดเข้าไปนำโลดเป็นหยัง ผักอีตู่ก็ได้
เบิ่ง เอาไปเปรี้ยวกันจัง
เปรี้ยวก็บ่เปรี้ยวแฮง พอดีแซ่บ โอ้ย พุงบินต่ำก็ได้
ไก่ก็ได้ ไก่มาจอบ ไปไป อบได้หั่น
เบิ่งมันย้านมันแล่น ย้านจะอบ
โอ้ย เว้ากับไก่ก็ฮู้เรื่อง เว้ากับหมาก็ฮู้เรื่อง ตายเลยข้อย
สิได้เซาเว้านำคนนะติซั่น
ไก่แล่นจั่นเลยพี่น้อง เว้าเรื่องอบมันแล่นเลย
คักบ่
ครับ เหงื่อดิ
เจ้านี่รู้สึกว่าสิเล็ง เล็งทั้งเห็ดเด้อ จักมื้อละ สองมื้อ สามมื้อละ
สามมื้อเลย
เออ คันมื้อหอยก็เอาแต่หอย
มันตามฤดูกาลมันครับ
มื้อกินหอยก็หอยเล็งขนาด
ครับ ผักบ่ปานใดครับมื้อนี้ กินแกงเห็ดซดเล็งแต่แกงเห็ด เอ้า
มันบ่มีเลือดเด้ มันบ่มีเลือดมียาง
แซ่บ
เลยบ่ได้กินผัก
ไม้ปีครับพี่น้อง ไม้ปีพู้นน่ะ โอ้ บ่งบอกถึงความอิ่ม
เหลือแต่ผัก
เหลือแต่ผัก ผักอันนี้ ผักติ้วกับผักอีตู่ เอ้า แซ่บๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ปิด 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 โอ้ย
ปิด แฮงมีผู้เดียวอยู่นี่ โอ้
แฮงมีผู้เดียวคือกัน <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ บ่าวท้าวกับสาวสีครับ มื้อนี้มีโอกาส มื้อนี้วันหยุดอีกมื้อหนึ่งนะครับ มากินแกงเห็ดนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ บ่ได้ไปหาเองเด้อครับ ซื้อเพิ่นนะครับ ซื้อเพิ่นมา
ไปหาเองหั่นล่ะ ไปหาอยู่ลาน
ไปหาอยู่ลาน ไปหาอยู่พะลานหินครับ นี่โลละ 300 ครับพี่น้อง ไปถามเห็ดปวก โอ้ เว้าก็สิเว้าโทษเด้อครับ มีแต่พี้ครับ ขาส่ำพี้ โลละ 500 ครับพี่น้อง เห็ดปวกครับ แต่ว่าก็ดอกมีแต่ดอกงาม เอ้า เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ มีโอกาสสิได้เอามาแกงให้พี่น้อง สู่พี่น้องกิน สู่พี่น้องเบิ่งเนาะ
สู่พี่น้อง
บ่ทันเนาะครับ โลละ 500 เพิ่นเอาก่อน <laughs> เห็นเพิ่นซื้อนะครับ เอา มันออกบ่ทันหลาย คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ต้นคลิปน้องสาวเป็นคนแกงเป็นคนเฮ็ดให้นะครับ เพราะว่าสาวสีเพิ่นคาล้างเห็ดอยู่พี่น้อง มาว่าสิมาแกงมาปรุงบ่ทันนะครับ น้องสาวเฮ็ดแล้วก่อนนะ มาพอดีมากินนำกันนะครับ
แซ่บๆ อาเราก็เฮ็ดแซ่บคือกัน
<laughs> ก็แซ่บคือกันนะครับ เอ้า มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ